สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Crypto Rock นะครับ อ่าครับเพื่อนๆในที่สุดคอนเทนต์นี้ยังไงก็ต้องมานะครับ สักวันหนึ่งอ่านะฮะก็คือการที่ผมจะมาเปิดกล่อง Material Box เพื่อนๆ ตอนแรกผมตั้งใจนะว่าผมจะเก็บให้ได้หนึ่งร้อยกล่อง ซึ่งผมเดินเองนะฮะเพื่อนๆผมเดินเองอ่ามี ไอ ดี หลักกับ ไอ ดี รองนะครับ ผัดกันเดินไปนะฮะ ก็สุดท้ายก็ไปไม่ถึงนะ <laughs> เพื่อนๆนะหนึ่งร้อยกล่องไปไม่ถึงนะฮะ เดินไม่ไหวแล้วแล้วก็มีความจำเป็นที่คิดว่ามันถึงเวลาอันสมควรแล้วที่ควรจะต้องเปิดนะครับเจอก็เจอไม่เจอก็ไม่เจอนะครับคำว่าเจอไม่เจอเจอไม่เจอก็เจอเจอก็ไม่เจอเนี่ยนะครับก็คือว่า คือสิ่งที่ผมต้องการนะครับก็คือ Lucent Tear ครับเพื่อนๆคำว่า Lucent เนี่ยอ่าผมไปลอง หาความหมายมาแล้วนะครับมันแปลว่าโปร่งใสโปร่งแสงอะไรเงี้ย แต่ผมว่ามันมีอันนึงเขาหมายความว่าบริสุทธิ์อ่าผมว่าความหมายนี้น่าจะเพราะนะก็คือ มันคือน้ำตาที่บริสุทธิ์เพื่อนๆโอ้โหดูฟังดูดีเนาะอ่าน้ำตาที่บริสุทธิ์นะครับใช้ในการไปคราฟของอ่านะครับโดยเฉพาะของระดับ Legendary มีความจำเป็นที่จะต้องที่จะต้องใช้น้ำตาอันบริสุทธิ์อันนี้แหละเพื่อนๆนะ Lucent Tear ตัวนี้นะครับ เป็นสิ่งหนึ่งที่จำเป็นหายากราคาแพงอ่านะครับเพื่อนๆ ทีนี้ ตัว Material Box นะครับ มันจะมีเขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์นะเพื่อนๆนะอ่า Account หลักของผมเนี่ยมีอยู่ที่ห้าสิบกล่องนะเพื่อนๆนะอ่ะไปดูเปอร์เซ็นต์กันนิดนึงนะครับ ก็คือโอกาสที่จะเปิดได้ Lucent Tear นะเพื่อนๆมันอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ความหมายคือผมจะต้องเปิดทั้งหมดสองร้อยกล่อง ถึงจะได้ Lucent Tear หนึ่ง หยดน้ำตานะครับเพื่อนๆ ซึ่งถ้าตามทฤษฎีแล้วเนี่ยแปดสิบกล่องของผมเนี่ยไม่พอฮะไม่พอไม่เพียงพอ แต่ผมก็คิดว่า มันก็น่าจะถึงเวลาแล้วแหละที่ผมควรจะเปิด เพราะไม่งั้นถ้าผมไม่เปิดเนี่ยผมก็ไม่ได้ทำมาหากินเรื่องอื่นสักทีนะครับเพื่อนเอ่อนะครับเพื่อนๆเพราะว่าผมจำเป็นที่จะต้องใช้น้ำตาแล้วนะครับ อ่ะนะครับก็จะมาลุ้นดูฮะเพื่อนๆอ่ะแปดสิบกล่องก็แปดสิบกล่องนะครับทั้งหมดนี่เดินเอาเองหมดเลยนะนะครับก็คือเรียกว่าสายประหยัดของแท้แน่นอนนะฮะครับไม่ไปซื้อเลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ถ้ามันไม่ได้ Lucent Tear นะฮะเพื่อนๆมันก็คงจะเป็นน้ำตาผมแทนแหละผมว่านะครับ สองอย่างเนี่ยไม่พ้นนะแน่นอนผมว่านะฮะ ไม่น้ำตาบริสุทธิ์ก็น้ำตาผมนี่แหละนะครับ <laughs> โอเคครับเพื่อนๆผมจะเปิดผมคิดดูละผมจะเปิดทีละเจ็ดเออผมชอบเลขเจ็ดนะครับทีนี้ทีละเจ็ดนะเดี๋ยวผมจะไปเปิดตามตำแหน่งต่างๆนะฮะ สำหรับ Account หลักเออแล้วเดี๋ยวต่อด้วย Account รองต่อเลยนะทั้งหมดแปดสิบกล่องนั้นเพื่อนนะมันก็จะเปิดทั้งหมดสิบทีแล้วแหละนะครับอ่ะ มาลุ้นกันไปเลยนะเพื่อนๆนะนะครับ เออต้องไปยืนก่อนดินะ ต้องไปหาตำแหน่งก่อน <laughs> โอเค เอาหลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน เออ ไปยืนหลังบ้านนะ ตำแหน่งนี้ไม่รู้มีคนเคยยืนไหมเนี่ย หลังบ้านนะ นะครับ อ่ะ เอาสักเจ็ดกล่องก่อนนะ นะครับ เจ็ดหรือสิบดีเพื่อนๆ โอ้ มันจะเปิดแล้วมันทำใจลำบากเนาะ <laughs> อ่ะ อ่ะ ไปครับ เลขเจ็ดนำโชคนะ ไม่ใช่หรอก เปิดทีละเจ็ดมันจะได้แบบว่า เขาเรียกว่า เออ ดึงคลิปให้มันนานๆหน่อยนะ เดี๋ยวคลิปมันสั้นไป เพื่อนๆนอนไม่หลับนะฮะ ครับ คลิปยาวๆ เพื่อนๆจะได้หลับฝันดีนะฮะ ขาวมาเชียวนะฮะ ครับ <laughs> เออ อ่ะ มา มา จัดมา เค็ม เค็มมาเลย อ่ะ อ่ะ อ๋อ ขอบคุณมาก ขอบคุณ <laughs> โอ้โห แม่ อ่ะ มา ครับ อืม นะครับ ต้องรอสีทองอย่างเดียวเลยนะเพื่อนๆนะ เออ อ่ะ ตำแหน่งนี้น่าจะไม่ค่อย work เพื่อนๆ อ่ะ ไป เปลี่ยนตำแหน่งกันนะฮะ windmill windmill ไหม win windmill เออ หน้า windmill นะ อ่า นะครับ เออ เงี้ย แบบว่า มันเป็นสัญลักษณ์ของความ อ่า ขึ้นไปสู่จุดสูงสุด อ่า นะครับ มา ต่อครับ อีกเจ็ดกล่อง คือตามทฤษฎีเนี่ยมันไม่พอเพื่อนๆ ซึ่งถ้ามันไม่พอจริงๆนะ ผมก็วางแผนมาแล้วแหละว่าผมคงจะต้องไปซื้อนะครับ ตอนนี้เขาขายอยู่ห้าร้อยใช่ไหม เออ ผมอยากจะเอามาตีบวกเบ็ดผมแล้วอะ เออ ผมรอไม่ไหวแล้วนะครับ จะหรือจะแบบซื้อไปซื้อกล่องมาเปิดเพิ่มเหรอ มันก็เสี่ยงเกินไปเนาะ เอาซื้อแบบตรงๆเลยดีไหมนะ นะครับ เออ เดี๋ยวต้องไปนั่งคิดก่อนนะตรงนี้นะครับ เกลือจังเลย เกลือจัดๆเลยอะ ผมบอก <laughs> โอ้โห แลกนี่ไม่ต้องมานะผมบอก โอ้โห เจ็บปวดมากหน้าวินมิลนะฮะ แต่ละอัน โอ้โห เดี๋ยวผมไปดูเปอร์เซ็นต์มันหน่อยสิ ทำไมเปอร์เซ็นต์มันโหดร้ายอย่างงี้ เออ ของม่วงมานี่ยังแบบไหน มาดูเปอร์เซ็นต์มันหน่อยนะฮะ อ๋อ นี่มันก็คือ คือ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วอะ คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะได้เกลือนะครับ Toon Fragment กับแลกนะฮะ Scrap Metal Leather Piece เนาะ เออ ของระดับ rare นี่ก็ไป โอ้โห สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละ เรียกว่าไอ้ตรงเนี้ยน้อยมากๆนะเพื่อนๆนะ ไอ้ตรงนี้ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ ของระดับ Epic เนาะ แล้วก็ Legendary เนี่ยแค่ ศูนย์จุดห้า นะครับ อ่ะ ไปกันต่อครับเพื่อนๆ เปิดไปแล้ว สิบสี่ กล่องนะ ไปไหนดีอะ เห็นบางคนก็เปิดแถวๆ อ่า เนี่ย เออ แถวๆนี้นะ เออ ผมจะลองดูนะ นะครับ อ่ะ มาครับ ผมว่าผมเอาเลขแปดดีกว่า เลขแปดเหมือนจะนำโชคเนาะ อ่ะ มาครับ อืม อืม รู้สึกแลกจะบ่อยนะ <laughs> นะครับ Epic ยังโผล่น้อยเลยอะเพื่อนๆ เพราะ Epic มัน สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อืม นะ ผมว่าผมมีของคราฟเพียบเลยนะ <laughs> ยกเว้น Lucent Tear นะ <laughs> ครับ อ่ะ ไม่ work ตำแหน่งนี้ ไป ไปที่ไหนกันดี นะฮะ ผมว่าตำแหน่งที่ผมมักจะโชคดีนะ คือข้างๆกับ ไคลี่ เออ นะ นะครับ อยู่ตรงโต๊ะอาหารเนี่ย เหมือนมันจะโชคดีนะครับ อ่ะ มาลองดูสิ นะ สักแปดกล่องนะครับ อืม นะครับ โอ้โห ผมจะเป็นโรคไตไหมเนี่ย อื้อหือ อืม Epic ยังยากเลยนะเพื่อนๆ เออ Epic มันก็มีบ้างอะนะครับ อ่ะ หมดแล้ว ไม่ work ไม่ work ครับ อ่า ไปที่ไหนดีอะ เฮ้ย ตรงนี้มันมาได้ด้วยเหรอ มันทำอะไรเนี่ย โอ้ เอาตรงไหนดี อ่า ข้างลุงแล้วกัน ข้างลุง ลุงอยู่ยาว อ่า ลุงอยู่ยาวนะฮะ ครับ ไป เออ ตรงนี้นะ นะครับ มา ลุง อืม ซื้อกุญแจเยอะแล้วเนี่ย ยังไงช่วยๆกันหน่อยนะ นะครับ ไปสิบแล้วกันฮะ รอบนี้ครับ ไป ลุง ซื้อมาสิบดอก ซื้อมาหลายเนี่ย แปดสิบดอกแล้วนะครับ จะไม่ช่วยกันเลยเหรอฮะ แปดสิบดอกก็เท่าไหร่อ่ะ สี่สิบลูมิอ่ะ โอ้ ไม่ใช่น้อยๆนะลุง เออ นะฮะ แหม่ เกลือมาเลยนะ โอ้โห ไอ้แล็กนี่มาจังเลย อืม อ่ะ ลุ้นกันครับ มันจะมีแบบ แสงสีทอง โผล่ออกมานะครับ บ้างไหมนะ ดูแล้วส่งไม่ค่อยจะมีนะเพื่อนๆนะ ห้าสิบกล่องแรก อ้าว เหลืออีกสิบกล่องแล้ว นะครับ ไปละครึ่งทางนะเพื่อนนะ เออ นะ ตอนนี้ไปละครึ่งทางนะ ผมมีแปดสิบนะ ผมเปิดไปสี่สิบละนะครับ เหลืออีกครึ่งทางเพื่อนๆ อ่ะ ไป ไปตรงไหนดี ไปนี่ดีกว่า ไปหามิล่า มิล่า เออ มิล่าเขาชอบเดินไปมา ช่วงนี้ไม่ ไม่รู้เป็นอะไรนะ เออ ชอบเดินไปเดินมา ผมว่าเขาอาจจะมีพลังงานพิเศษอะไรบางอย่างนะ เออ นะ ไป ไปสิบกล่องครับผม อ่ะ รอให้มันเขียวให้หมดเลย อ่ะ มา เออ ไป โอ้โห Lucent Tear นี่มันเป็นอะไรที่ เรียกว่า demand ก็สูงนะ หาก็ยากยากนะเพื่อนๆนะ <laughs> ราคาก็แพงนะครับ เออ จะเดินเองเปิดมันก็ไม่ไหวนะผม แหม ไม่มีเวลาขนาดแบบเออนะเพื่อน จะซื้อมาเปิดก็กลัวไม่เจอ โอ้ เคยฟังประสบการณ์มาเยอะว่าเปิดเป็นบางที สามร้อย กล่องยังไม่เจอเลยเพื่อนๆ คุณ <laughs> คุณปอจำไม่ได้นะครับ โอ้ จะซื้อมาเปิด ผมว่า จัดแบบว่าอะไรอ่ะ เรียกว่า เอาเต็ม คือไปซื้อเข้ามาเลยดีกว่าไหมเนอะใช่ไหม เออ อาจจะดีกว่านะ อันเนี้ยหมดละ ห้าสิบ กล่อง ไม่ได้เลยนะ นะครับ ได้อะไรมาบ้างเนี่ย เดี๋ยวดูหน่อย อ๋อ เปิดแล้วมันรวมไปเลยเนาะเพื่อนเนาะ มันรวมไปเลยใช่ไหม เออ มันคงรวมไปเลยอ่ะ อืม มันไม่เหมือนเราเข้าป่านะ มันจะบอกไว้ว่า เออ อันนี้มันคาอยู่อย่างนั้นอย่างนี้เนาะ นะครับ อันนี้มันรวมไปเลยนะฮะ ครับ อ่ะ งั้นก็ไป Account รองผมครับเพื่อนๆ มา เดี๋ยวอันนี้ sign out ก่อนนะ เดี๋ยวมีปัญหานะครับ แรมไม่พอ เดี๋ยวบันทึกไปบันทึกมานะครับ เซฟไม่ได้อีก เอานะฮะ เหลืออีกสามสิบกล่องเพื่อนๆ เปิดมาเลยทีเดียวสามสิบดีไหมเนาะ เอาทีละสิบห้าแล้วกันเนาะเออทีละสิบห้ากล่องสักสองทีนะเพื่อนๆนะ เปิดน้อยๆไปบางทีคือบางคนก็ว่าให้เปิดทีละน้อยๆเพื่อนเออนะ บางคนเขาก็เปิดเยอะๆก็ได้มันมันเหมือนมันไม่ตายตัวนะเพื่อนๆนะเออนะฮะ ผมว่าอันนี้สักสามทีดีไหมเออสามทีก็ทีละสิบเหมือนเดิมนะเออนะฮะครับ ไปให้ใครช่วยดีอะ ไม่มีใครช่วยเราได้เลยลุงสเวนช่วยเราได้ไหมเรารู้สึกอุดหนุนลุงแกบ่อยนะนะ เออไปลองลองไปหาลุงสเวนหน่อยหาลุงสเวนหน่อยนะ อ่ะโอเค ถ้าถ้าถ้าลุงไม่ให้น้ำตาผมผมจะเดินลงบันไดนะนะเออนะฮะผมจะเดินลงบันได ลงน้ำแล้วเนี่ยนะฮะ ไปครับสิบกล่อง โอ้ยรู้สึกเพลงดังไปนิดขออนุญาตลดเสียง อ่ะโอเคครับ มาครับสิบกล่องครับ อืมหืมรู้สึกแล็กนี่มันจะมาก่อนเพื่อนตลอดเลยนะ <laughs> นะครับ ต้องการสีทองนะไม่ต้องการสีม่วงไม่ต้องการสีน้ำเงินและไม่ต้องการสีขาวอย่างหนักนะครับ <laughs> ผมว่าผมไม่โดนแน่ๆเลยอะ <laughs> เหลือแค่ยี่สิบกล่อง <coughs> นะครับ ก็ไม่ได้ Lucent Tear ก็เป็นน้ำตาผมนี่แหละนะฮะครับ เออฮะ ได้สีม่วงมาแล้วอ่ะโอเคลุงสเวนไม่ช่วยนะฮะ อ่าเอากลางสะพานนะกลางสะพานนะเปิดกลางสะพาน นะฮะ อ่ะอีกสิบกล่องครับผม สะพานนี้แล้วเดี๋ยวผมไปสะพานอีกสะพานหนึ่งข้างๆมิล่าอ่านะฮะ มา ครับ อุ้ยเผลอเปิดไปกล่องเดียวเดี๋ยวได้ขึ้นมาทำไงเนี่ย <laughs> เปิดไปกล่องเดียวปรากฏได้เออฮาเลยนะผมว่า <laughs> อ่ะให้มันรันให้มันเสร็จก่อนนะครับ เอออันเนี้ยเนี่ยกล่องแรกแลกตลอดเลยผมว่าไม่เข้าใจฮะเออ เอามาเก้ากล่องที่เหลือ ไปครับ มาครับผม เนี่ยไอไออย่างอื่นเนี่ยผมไม่ต้องหาไม่ต้องไปหาซื้อแล้วมั้งเนี่ยนะเหลือ Lucent Tear อย่างเดียวละ <laughs> ต้องหาซื้อนะ นะครับ เออนะ แม่ โอ้หนักหนาสาหัสหนักหนาสาหัสนะฮะ ไม่รอดไม่รอดนะฮะ โอ้ยเหลือสิบกล่องเพื่อนๆไม่รอดแน่นอนเลยเออ ไป ไปตรงสะพาน เปิดไม่ได้เดี๋ยวจะกระโดดน้ำแล้วนะนะครับ <laughs> เอาทีละห้านะทีละห้าเออลีลานิดนึงเล่นลีลานิดนึงนะฮะ เดี๋ยวคลิปมันสั้นไปไม่ใช่อะไร <laughs> อ่ะไปครับเพื่อนๆฮะสิบกล่องสุดท้ายแล้วครับ ไปครับผม โอ้โห มันไม่มีวี่ไม่มีแววมาเลยนะเพื่อนๆนะเออผมอยากคือผมอยาก ถามความรู้สึกของคนที่เขาเปิดได้อะว่าตอนที่เขาเห็นแสงมันว้าบออกมาเนี่ยมันรู้สึกยังไงอะผมอยากมี feeling นั้นจังเลยอะเอาจริง เอออยากมี feeling แบบนั้นบ้างอะ ไม่เคยเป็นคนที่แบบเปิดกล่องแล้วโชคดีเลยนะนะครับและนี่ยิ่งเปิดในเปอร์เซ็นต์ที่มันแบบเออมันไม่มันไม่ใช่ด้วยอะเออนะฮะ มันมันไม่ถึงไงนะเออนะ เพราะฉะนั้นมันก็ยิ่งยาก นะเรียกว่าทำใจอะนะเพื่อนๆนะนะครับ จะได้ feeling นั้นไหมคือยังไม่เคยได้ feeling แบบ เปิดได้ของระดับ legend เลยนะเอออ๋อมีมีมีเพชรมั้งเศษเพชรมั้งทีหนึ่งนะฮะ มันไม่เคยเลยนะ <laughs> ไม่เคยเลยนะ เปิดได้เศษเพชรอยู่ทีเดียวนะ จะไม่ให้ผมจริงใช่ไหมเนี่ย อืม โอ้โห อ่ะกล่องสุดท้ายนะครับเพื่อนๆจบข่าวครับเพื่อนๆโอเคครับก็ชัดเจนนะเพื่อนๆนะ เปิดในเปอร์เซ็นต์ที่มันเรียกว่าไม่ถึงด้วยนะ แปดสิบกล่องแต่บางคนเขาเปิดแปดสิบกล่องแล้วเขาได้นะนะครับอันนี้เราก็ต้องทำใจยอมรับสภาพนะเพื่อนๆนะว่าเออ มันไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับ ก็เป็นน้ำตาผมแทนนะ โอ้ปวดหัวเลยนะเพื่อนๆก็เดี๋ยวคงต้องไปหาในตลาดแหละครับเห็นคุณเบิร์ตแกพร้อมจะขายอยู่นะนะเดี๋ยวคงต้องไปลองถามไถ่ดูนะ ว่าราคาที่แบบเออโอเคโอเคหน่อยอะไรอย่างงี้นะเออนะฮะเพราะว่าผมว่าผมจะตีสัก ตีเบ็ดเป็นสักบวกสองนะนะครับ นะมันต้องใช้ Lucent Tear สองอันนี่สินะ เออเดี๋ยวต้องไปหาราคาตลาดสักหน่อยนะครับโอเคครับเพื่อนๆก็เป็นการเรียกว่า โชว์การเปิดกล่องเกลือให้เพื่อนๆดูเนาะเออแล้วก็เพื่อนๆก็คงจะได้รับเกลือ จากผมไปด้วยนะเออใครใครมาดูก็ รับพลังเกลือเอาไปด้วยนะเพื่อนๆนะนะครับ <laughs> โอเคครับเพื่อนๆครับก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ ก็ ใครอยากจะทำก็ผมว่าเอาให้มันมากกว่าผมอ่ะเออจริงๆนะเอาสักสองร้อยกล่องสามร้อยกล่องอะไรอย่างงี้นะ ไปซื้อมา รับมาอะไรอย่างเงี้ยนะนะครับเพื่อนๆเดินเองเหนื่อยเหมือนกันนะนะครับเออแล้วยิ่งเดินแล้วเปิดไม่ได้เนี่ยผมบอกเลยแม่เหนื่อยหนักกว่าเดิมอีก <laughs> โอเคครับเพื่อนๆงั้นคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ